สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ใน Roblox map ที่มีชื่อว่า Anime Card Battle นะครับ เป็นแนวแบบสุ่มการ์ดแนว อาร์ เอ็น จี นะครับ ไม่รู้ว่ามันเรียก อาร์ เอ็น จี หรือเปล่า แบบสุ่มเรื่อยๆ หาอันที่แบบหนึ่งในอันที่ดีที่สุดอะไรเงี้ย เนี่ยหนึ่งในสองอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เอาไปประชันกับพวกเหล่าอนิเมะนะครับ อ่า นี่ก็เป็นแบบหนึ่งในสิบอะไรอย่างงี้ สุ่มอีก อ่ากรหนึ่งในหกสิบแบบเนี้ย แล้วก็สุ่มต่อไง แล้วผมสุ่มเลย ได้อันไม่ดีเลย แล้วมันไม่ได้ซ้ำอย่างเดียวเลย อันนี้เอาไง อันนี้เป็นเหมือนจะไม่ใช่อนิเมะ อาจจะเป็นเจ้าของแมปหรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้นะ แข็งแกร่งที่สุด พริกไทยคืออะไรเอ่ย ลองตีดูนะครับ แล้วมันโดนผมตีแตกไง ตัวอะไรวะเมื่อกี้ เหมือนจะเป็นโจรสลัด แต่มันโดนหนึ่งในสองตีแตก ก็เมื่อกี้ผมก็ไปสำรวจรอบๆมานะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างให้เราเล่นยังไงนะ ก็จากที่ผมเดาเนี่ยก็คือเราต้องไปในไอ้นี่นะครับ จะมีพวกโงกุล เวจิต้า ฟิเซอร์นะครับ ในดาวนาเมก ก็คือแบบเราสุ่มตัวใช่ไหมสุ่มการ์ด แล้วก็ไปสู้กับเหล่า monster ที่มันอยู่ในด่านเว้ย น่าจะอย่างนั้นนะ คือผมแอบไปแบบดูๆหลายๆอย่างมานะครับใน map อันนี้ก็เป็น quest รายวัน อ่า ให้เราหาพลังหนึ่งในสองหมื่นห้า หาการ์ดทอง สุ่มสามร้อยยี่สิบแปดครั้ง แล้วก็จะได้พวก boost ได้อะไรพวกนี้มาเป็นรางวัลนะครับ อันนี้ก็เป็นร้านค้า มี rank แล้วก็มีตั้งค่า มี teleport อะไรพวกนี้ อ่า ถือว่าคร่าวๆนะครับ อันนี้คือผมอธิบายคร่าวๆ ก็ไม่แน่ใจว่าเล่นยังไงนะครับ ถ้าใครรู้ก็สามารถแนะนำติเตียนการเล่นผมได้นะครับ คืออันนี้คือผมเพิ่งมาเล่นแบบครั้งแรกเลยนะ หาตัวดีกว่านี้ก่อน ตอนนี้รู้สึกตัวมันยังกระจอกมากเลย เดี๋ยวลองเอาไปใช้สู้ดูดีกว่า ไหนดูซิแต่ละตัวพลังเท่าไหร่ อันนี้ห้าพัน เบจิต้าพลังเจ็ดพันห้า งั้นน่าจะจัดการกับโกคูก่อนแล้วกันนะครับ น่าจะง่ายกว่า ไหนเราเรียงจากพลังมากสุดก่อนเลย แล้วก็ตัวนี้มีสามใบ แล้วก็ใส่มาเลย ไหวหรือเปล่า ไหวหรือเปล่า ไหนลองดูนะครับ พลังเจ็ดสิบสอง ก่อนเราพลังยี่สิบสี่ โอ้โห ไหวปะเนี่ย one shot โอ้โห เราตาย เราแตก เฮ้ย มีสิทธิ์นะเนี่ย มีสิทธิ์นะเนี่ย เลือดมันลดรัวๆ โอ้โห นิดเดียว ไม่ตายเว้ยทุกคน เหลืออีกนิดนึงนะครับ แล้วเมื่อกี้ผมก็สุ่มได้มาเพิ่มอีกไง ได้หนึ่งในหนึ่งร้อย แล้วก็ได้หนึ่งในสี่สิบห้ามานะครับ เป็นโซโล แล้วก็บีด มีแต่ละตัว แต่ละการ์ด แต่ละตัวในเกมนี้มันก็มี skill เป็นของตัวเองนะ อย่างอันเนี้ยคือเพิ่ม damage กับเพิ่มพลังชีวิตนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เออ ถือว่าแบบเขา create มากนะ เอาจริง แต่ถึงแบบไม่เป็นตัวอนิเมะแบบ แบบก่อนๆที่เราเคยเล่นมานะ ก็ถือว่าไม่ lag นะครับ ไหนลองสู้หนึ่งในหนึ่งร้อยผม ไหวหรือเปล่า ไหวหรือเปล่า โอ้ยมัน one shot เลยว่า อ่าแล้วโซโลผมตีสามรอบไงวิชาสามดาบ อันนี้ ฮอลโลหรือเปล่า ใช่ไหม แล้วกอนมันฟัด แล้วโดน one shot เลย เอ้าแต่การ์ดศัตรูมันหล่นไปนะเมื่อกี้หรือหรือปกติมันหล่นอยู่แล้ว เนี่ยมันติด cooldown เลยอะ ใช่ไหมเราฆ่ามันได้ปะหรือเสมอกันอันนี้ แต่ผมลองมาสู้กับเบจิต้าเลยไง เพราะโกคูมันติด cooldown มันสู้ไม่ได้ แล้วผมได้การ์ดมาเพิ่มอีกนิดนึงด้วย ไม่รู้จะไหวหรือเปล่า อือหือ ไม่ไหวจริง โอ้ไม่เหลือทรงเลย แล้วสามที แล้ว one shot แตกไง ไม่ไหว <laughs> ไม่ไหวเลย ไม่ไหวจริงนะครับ สุ่มเพิ่ม สุ่มเพิ่ม ตอนนี้ผมมาอยู่ในหน้าร้านค้านะครับ ข้างนอก map แล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าอุปกรณ์ที่ช่วยเรานะ เราต้องสุ่มให้ได้การ์ดพวกนี้ เพื่อที่จะเอาไป craft ของนะครับ น่าจะทำให้เราบวกโชคขึ้นมาอีกหนึ่ง อ่า ระหว่างนี้เนี่ยผมก็จะสุ่มเพิ่มไปนะครับ ตอนนี้ตัวที่ดีที่สุดของผมก็คือ เอ่อนารูโตะนะ แล้วก็การ์ดที่ต้องการเนี่ยยังไม่พอนะครับ ขอสุ่มไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมตัดภาพมาตอนที่อีกสักพักหนึ่งแล้วกัน ไม่รู้ว่านานแค่ไหน อันนี้ก็ผมทิ้งไว้แป๊บเดียวนะ ไม่นานไม่กี่นาทีนะครับ ก็ครบเรียบร้อยนะครับ แลกมาเลย คือมันคืออะไร เราใส่ไปแล้ว อ๋อ ด้านขวาล่างนะครับ เป็น น่าจะกิ่งไม้หรือเปล่า เหมือนมีกิ่งไม้เป็นอุปกรณ์สวมใส่มาเพิ่มนะครับ บวกโชคหนึ่ง ก็ถือว่าดวงดีขึ้นไหม เอา โอ้โห หนึ่งในสี่ร้อยนะ ทำเป็นเล่นไป ดวงดีขึ้นอยู่นะเนี่ย นี่ผมมีหนึ่งในสี่ร้อยสองตัวแล้ว ตอนนี้เนี่ยผมสุ่มจนครบสองร้อยโลนะครับ ก็คือปลดล็อกไอ้ตรงกลางด้านขวานะครับ ที่เป็นการสุ่มด่วนนะ อ่า แล้วก็ อันนี้เป็น ลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์ หรอ เป็นชูริเคน โอเค งั้นน่าจะ น่าจะดีนะครับ สุ่มรัวๆ อาจจะดีกว่าเพิ่มดวงนะ งั้นเราต้องเอา ต้องลอง craft มาใช้นะครับ การ์ดอยู่ในปาร์ตี้ ใส่ไม่ได้ อ๋อ ต้องออกจากทีมก่อนนะครับ โอเค craft มาเลย แล้วก็ติดตั้งชูริเคน สุ่มเร็วขึ้นไหม นิดนึงนะครับ มองไม่ค่อยออกเท่าไหร่ ต่อไปเป็นโนบาระกับอิตาโดรินะครับ บวกโชคสอง โห เมื่อไหร่จะได้เนี่ย หนึ่งในห้าพัน โอเค งั้นเดี๋ยวผม ไปสุ่มให้ครบ สามร้อยยี่สิบแปด ครั้งนะครับ ทำ quest รายวัน แล้วก็ หาการ์ดหนึ่งใน สองหมื่นห้าพัน ด้วย อาจจะสุ่มยาวๆเลยนะ ไม่รู้ว่า ผมจะได้ตอนไหนนะครับ ก็ผม เอ เอฟ เค เปิดไว้ยาวๆแล้วกันนะ ผมก็ทิ้งปล่อยมันโลไปประมาณ สองสาม ชั่วโมงนะครับ ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ประมาณนั้นแหละ <laughs> คือผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน ก็ระหว่างนี้ผมก็ไปทำอย่างอื่นนะครับ แล้วก็กลับเข้ามา ตอนนี้ก็โลไปประมาณ แปดพัน กว่าโลแล้วนะ ยังไม่ได้การ์ดเกิน สองหมื่นห้าพัน นะครับ ไหนดูตัวที่ดีที่สุดของผมตอนนี้ก็คือ หนึ่งใน สองหมื่น นะครับ นามิ คือมันเป็นโจรขโมย น่าจะเป็นนามิแหละ แต่แบบ เอ ไอ มันวาดไม่ค่อยเหมือนนามิเท่าไหร่นะผมว่า อ่า แล้วก็ได้ มากิมะมาสองตัวนะครับ คุณมากิมะผมเป็นตัวบูทหรือเปล่า บวกพลัง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของปาร์ตี้ ใส่มาสักตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่ตัวอื่น ซันจิมี skill พิทักษ์อัศวิน ตัวละครผู้หญิงทุกตัวในปาร์ตี้ อ๋อ คือถ้ายิ่งใส่ตัวผู้หญิงในปาร์ตี้ซันจิมันจะยิ่งโหดใช่ปะ งั้นมากิมะผมใส่มาเลยแล้วกัน เป็นตัว boost แต่ก็หนึ่งในหมื่นห้านะ น่าจะดีอยู่นะ เอาจริง ซันจิก็จะโหดขึ้นด้วย ไหนลองดูว่ามันจะเกี่ยวกันหรือเปล่า ไหนไหน อันนี้ใช่ปะ มีประตูเดียวนี่หว่า มันจะไปไหนได้ โอเค ลองเข้าไปดูนะครับ เราถึงไหนนะ โกคูคราวที่แล้วเราเสมอใช่ปะ เราลองตีกับ โกคูใหม่แล้วกันนะครับ นามิผมไม่ one shot ว่ะ เหลือนิดนึง เฮ้ย ทำมันเล่นไป หนึ่งในสองหมื่นเลยนะเว้ย ไม่ one shot ได้ไง ต่อมาเบชิต้านะครับ เจ็ดพันห้า เหลือนิดนึง แล้วโดนหวดไปไง เรียบร้อย สู้นามิผมไม่ไหวหรอก เอาจริง ผมได้การ์ดเบจิต้ามาเหมือนกันนะ อันนี้เป็นการ์ดทอง อันนี้การ์ดธรรมดาอยู่นี่ แต่มันไม่โหดเท่าไอเนี้ย นามิผมหนึ่งในสองหมื่นเลยนะเว้ย มันสูสีได้ไงวะเนี่ย มันเป็นระดับไหนของมันวะ ต่อมาเป็น ฟิสเซอร์ หนึ่งหมื่น พลังโจมตีน้อยกว่านามิผม มันจะไหวได้ยังไง เอฟเฟกต์มันคืออะไรวะนะ เฮ้ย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  แล้วมันฆ่านามิผมตายไง แต่ผมมีมากิมะมาเสริมทัพ ปลดล็อก portal แล้วฝนตกมันทำผมมองไม่ค่อยเห็นเลยอะ แบบ มันมีตอนที่ฝนไม่ตกด้วยนะใน map อะทุกคน แต่พอฝนตกแล้วแบบ เหมือนทัศนวิสัยมันแย่ลงในเกมอะ อันนี้เป็นนารูโตะ คูณห้าลักทุกครั้งที่สุ่ม หนึ่งร้อย โล อ่า ต้องชนะก่อนนะทุกคน คือจริงๆนะ มันรู้สึกว่าพอฝนตกแล้วแบบ map มันเบลอๆอะ ไม่รู้ว่าในคลิปจะดูเป็นไงนะ แต่คือผมเล่นใน iPad มันมันเบลอมากเลยอะ อันนี้ห้าหมื่น นารูโตะน่าจะอ่อนกว่านะ ลองไปตีนารูโตะดีกว่า นินจาหัวเข่า ชื่อไทยแปลกมาก แต่โดนนามิผมหวดไง แต่มันเหลือ เอช พี หนึ่ง แต่ผมไม่ตาย แล้วผมสวนเลย แล้วผมชนะไง ต่อมาห้าหมื่น เฮ้ย มันไม่ต้องถึงมือซันจิผมออกโรงวะทุกคน มันมันชิลไปเป้า แล้วมากิมะผมหวด ต่อมามาดาระ หนึ่งแสนใช่ปะน่าจะหนึ่งแสนนะมันเบอร์เบอร์ทุกคนเบอร์มากเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ถึงครึ่งหลอดเลยเหรอ เฮ้ยแล้วมัน one shot เฮ้ยเกินไปเป้า เฮ้ยแล้วซันจิผม buff ไงสองร้อยสามสิบห้า damage เฮ้ย damage มันแรงขนาดนั้นเลยเหรอแรงกว่านามิอีกอะ นี่มันแปดสิบแปดเองนะเว้ย มากิมะตัว boost สองตัวบวกกับเป็นตัวผู้หญิงสามตัวในทีม ซันจิผม damage สองร้อยสามสิบห้า เฮ้ย เดี๋ยวผมลองเอาขึ้นตัวแรกดู มันน่าจะได้ boost อยู่นะแต่ไม่รู้ว่าเท่ากันหรือเปล่า หรือมันต้องให้ผู้หญิงโดนตีก่อน ยังไงวะ ลองลองผมลองสงสงสัยอะผมขอลองอีกสักทีนี่ร้อยเจ็ดสิบหกเองอะ เฮ้ยเมื่อกี้มันสองร้อยสามสิบห้าได้ไงอะ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์คือแบบทุกครั้งที่ผู้หญิงในทีมโดนตีเหรอ damage มันจะบวกขึ้นสามสิบสามเปอร์เซ็นต์งี้เหรอ คือมันแปลไทยแล้วมันงงนะครับ แต่ก็ยังไหวอยู่ ทำเป็นเล่นไป ชิลนะเนี่ย ใส่เหมือนเดิมก่อน เราไป ปลดล็อกด่านถัดไปกันดีกว่า ต่อมานะครับเป็นประตู portal สีส้ม อ่าฝนตกหายไปแล้วโอ้โหภาพกลับมาคมชัดอีกครั้งเหมือนได้ลูกตาใหม่โอ้ my god เป็นเรื่องอะไรวะ ชิบูย่าอันนี้อ๋อจูชุสึนะครับมีซุคุนะกับ โกโจอยู่ แล้วก็ถ้าชนะเหมือนว่าจะปลดล็อก Potion Shop บวกกับ Support Card นะครับไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกัน อันนี้ พลังหนึ่งล้านราชาคำสาปน่าจะสุคุนะแน่เลยนะครับ ต่อไปเป็นโกโจพลังห้าแสน งั้นโกโจน่าจะจัดการง่ายกว่านะครับ เดี๋ยวลองตีดู แล้วมันแดดหลบ แล้วผมหวดแล้วมันหลบเฮ้ย เวอร์เกินเวอร์เกินแล้วผมหวดแล้วมันหลบ เฮ้ย one shot ด้วย หวดหลบเฮ้ย แล้วมันหลบหมดเลย ไม่โดนเลยไม่เหลือทรง เกินไปเป้า มันมี skill ตัวไหนที่แบบ มันล็อกขาไม่ให้หลบบ้างไหม มันมันหลบแบบมันหลบแบบผม ตีไม่โดนอะแบบเหมือนเป็นลูกกระจอกตีพระเอกอะเมื่อกี้ ไม่ไหวเลยว่า ทีมผมแม่งไม่เหลือทรง ไหนลองไปตีราชาคำสาปดีกว่า ซูคุนะหนึ่งล้าน เอาจริงก็ไม่น่าไหวหรอกแต่ผมอยากรู้ว่าผมจะลดเลือดมันได้เยอะกว่าหรือเปล่า โอ้มันเบิ้ลด้วยว่ะ แล้วหวด แล้วมันสวน แล้วหวดไม่ลดเลย แล้วหวดเฮ้ยมันครึ่งหลอดอยู่นะเอาจริงมันลดเยอะกว่าโกโจอีกอะโกโจแม่ง หลบแบบเวอร์เกินอะ ขนาดแม่งพลังครึ่งเดียวของสุคุนะเนี่ย ทีมผมน่าจะต้องไปสุ่มเพิ่มว่ะ ตอนนี้ยังไม่ไหวว่ะทุกคน เดี๋ยวผมไว้ไปสุ่มนอกรอบแล้วกัน อันนี้มีอะไรที่ช่วยผมได้มากกว่าชูริเคนไหม อันนี้นิ้วสุคุนะต้องการอิตาโรริหนึ่งในห้าพัน แล้วก็นี้ขาดซาเนมิ ห้าหมื่น เฮ้ย มันชื่ออะไรวะ ฉลามอะไอฉลามอะมันชื่อซาเนมิไหม มันถ้าผมเรียกผิดขออภัยนะ คือผมแบบไม่ได้ดูนานมากแล้ว ต่อไปเป็น Potion Shop เดี๋ยวเดี๋ยวรับรางวัล รับไปแล้ว เฮ้ย ข้างหลังคืออะไรอ่ะ แพ็กการ์ด โอ้ย มีแพ็คอื่นด้วยหรอ โหต้องโลเป็นแสนเลยว่ะทุกคน ไม่น่าได้ภายในวันสองวันอะน่าจะอีกนานผมว่า อันนี้เป็น Index นะครับ คือผมสุ่มได้หลายตัวแล้วไง ลองปลดล็อกมาเลย นี่ได้ potion รัวๆนะครับ potion แบบเต็มกระเป๋ากระเป๋าตุงเลยอันเนี้ย potion shop ไหนดูซิเราต้องทำอะไร เอ้าใช้ไม่ได้ อ๋อ ชิบูย่าเมื่อกี้คือยังไม่ผ่านนี่หว่า เราแค่ไปปลดล็อกด่านเฉยๆ แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นสวรรค์เวที คือผมไม่รู้ว่ามันแปลจากภาษาอังกฤษคำว่าอะไรนะ <laughs> แต่คือมันงงมากอ่ะ อันนี้ให้คุย เราได้อะไรไม่เข้าใจ แล้วตัวนี้ล่ะ อะไรโฟเจ็ดสิบห้า ชั้นเจ็ดสิบห้าหรอ หรืออะไร อันนี้ ชั้นสิบห้า คืออะไรวะ งงมาก คือแบบนี้ผมยังงงๆอยู่นะ คือถ้าใครรู้หรือว่าคิดว่าผมเล่นผิดอะไรตรงไหนเนี่ยก็แบบคอมเมนต์บอกผมได้นะ คือผมยังไม่ค่อยเข้าใจแบบนี้เท่าไหร่ อันนี้คือแบบเป็นชั้นหนึ่ง ชนะแล้วจะได้ potion หรือเปล่าไหนลองหวด โอ้ยการ์ดฝั่งนู้นกระจอกนะครับ ผมน่าจะไหวชิวหนึ่งในสองหมื่นเลยนะเว้ย แล้วโซโลมันหวดไม่ยั้งไง แล้วผมตีแตก เฮ้ย นี่มันหนึ่งต่อสี่วะเนี่ยนะมีผมเก็บหมดอะ กอนบูทแต่โดนหวดไง เฮ้ย แล้วมันไม่ตาย แล้วมันโดนหวด โจรสลัดแบบกรอบทอง เฮ้ย มันหวดแรงจังวะ ยังไหวอยู่ ชั้นสามแล้ว มันมีกี่ชั้นอะหรือมันคือเรื่อยๆหรือเปล่า สู้จนกว่าเราจะสู้ไม่ไหวหรือเปล่าอะไรงี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเริ่มแล้ว เริ่มแล้ว ผมว่ามันเริ่มตึง แต่ผมว่าผมยังไหววะ ไม่ต้องถึงมือซันจิผมออกลง แล้วนารูโตะ นารูโตะ โอ้ เอช พี เหลือหนึ่ง แต่ผมว่าผมไหวชิว เรียบร้อย ไม่ต้องถึงมือซันจิผมออกลงจริง ชั้นสี่แล้ว แล้วโดนผมหวดไปดิ นำไปก่อนหนึ่งตัว แล้วโซโลมันหวด แล้วมันหวดผู้หญิงผมไม่ยั้งเลยโซโล แล้วการ์ดปีศาจเขียวแบบกรอบทอง แล้วมันระเบิด แล้วเอาแล้วผมตายด้วย แล้วแล้วมันได้ตีก่อน เฮ้ย แต่ทันจิผมไม่ตาย ทันจิผมสวนจริง เอาละ เกือบไป เกือบแพ้นะครับ แต่ยังไหวยังกลับมาได้ ต่อไปคือชั้นห้า อ๋อ มันจะมีทุกๆห้าชั้นหรือเปล่า ให้เราตีสี่ชั้นอะไรอย่างงี้ น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ เอาตัวนี้ใส่ดีกว่า นี่ โอ้ยข้างหลังมีเอฟเฟกต์ด้วย แบบน้ำๆ แล้วก็มีฟ้าผ่าฟ้าร้อง ถือว่าทำมาได้ดีเนี่ย ก็สำหรับใครที่อยากเล่นนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิป ส่วนใครมีอะไรอยากแนะนำคอมเมนต์บอกผมได้นะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม